私が生まれてきたわけは、
ตัดก่อน
父と母とに出会うため。
กักกักกักนี่
私が生まれてきたわけは、
ลูกใหญ่ๆโอ้หนักเหมือนกันนะนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาว
兄弟たちに出会うため。
ทั้งขาวทั้งใหญ่ทั้งยาวสวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำซุปมิโซะนะคะ มิโซะซุปของเราก็มีฟักนะคะฟักเขียวนะคะนี่ฟักเขียว ภาษาอีสานบอกบักโตน ฟักเขียวฟักแพง ภาษาญี่ปุ่นค่ะ โตกัง แล้วก็มีหอม หอมหัวใหญ่นะคะหอมหัวใหญ่ เล็ก หนึ่งหัวนะคะทามาเนงิแล้วก็ เนื้อไก่นะคะเนื้ออกไก่อ่อนนะคะว่าไก่ตัวรีโมโมนิกุ แล้วก็มิโซะนะคะมิโซะทำจากถั่วเหลืองหมักนะคะ อันนี้ผสมดาซีแล้ว อันนี้ไม่เค็มนะคะนี่ number one ถ้า ซื้ออะไรถ้ามี number one นี่จะอร่อย แล้วก็จะใส่ ผงดาชีพเข้าไปเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ทำเลยนะคะก่อนอื่นเราต้มน้ำใส่ฟักก่อน สุกก่อนนะคะ แครอทเพิ่มสีสันนิดนึงนะคะ มิโซะ อันนี้มันไม่เค็มเราก็ใส่เยอะได้ ยังไงเราชิมรสดูก่อนนะคะเพิ่มได้ ที่จริงก็ทำทีละนิดนะคะ เขาไม่ทำเยอะเหมือนเรา ทำทีละนิดอันนี้ทำเยอะเลย ทำเหมือนแกงบ้านเราเลย ชิมดูก่อน อร่อย ยี่ห้อนี้อร่อยอ่ะไม่ต้องเติมอะไรเลย อร่อยอร่อย เสร็จแล้วนะคะ แล้วนะคะซุปมิโซะนะคะร้อนๆนะคะ รับประทานกับอาหารประเภทอื่นนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะありがとうございました。